สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้นะครับ โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์ไฮลักซ์รีโวลีกนะครับประจำวันอาทิตย์นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม สุพรรณบุรี เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบสี่ พบกับทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดทีมอันดับที่หนึ่งนะครับคู่นี้ครับจะทำการเตะที่สนามกลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปชมไฮไลท์ชมการวิเคราะห์ชมกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าทีมสุพรรณบุรีนะครับทีม อันดับที่ สิบสี่ นะครับแข่ง สิบสี่ นัดมีอยู่ สิบ คะแนนนะครับ ส่วนทีมแบงค็อกยูไนเต็ดทีมอันดับที่หนึ่งครับแข่ง สิบสี่ นัดมีอยู่ สามสิบสอง คะแนนนะครับ เราลองมาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ สโมสรแบงค็อกยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะทีมสุพรรณสองประตูหนึ่งแล้วก็สุพรรณบุรีเปิดบ้านแพ้ให้กับทรูแบงคอกสองประตูต่อสามนะครับ เราลองมาชเช็ค ฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทีมสุพรรณบุรีนะครับเกมลีกนะครับสามารถเปิดบ้านไปเยือนครับเอาชนะสมุทรปราการซิตี้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทีมทรูแบงคอกนะครับเปิดบ้านครับเอาชนะทีมเมืองทองยูไนเต็ดสามประตูต่อหนึ่งโอ้โหแล้วก็ฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับสุพรรณบุรีสามารถ เล่นในบ้านครับชนะชัยนาทยูไนเต็ด สามศูนย์ แล้วก็ทรูแบงคอกครับเอาชนะทีมพัทยาดอลฟินห้าประตูต่อศูนย์นะครับ เราลองมาดูเกมในบ้านของสุพรรณบุรีนะครับแข่งสามนัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับส่วนทีมทรูแบงคอกเกมเยือนครับแข่งสองนัดชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ เราลองมาดูครับ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับมาพบกับที่ทีมฝั่งเจ้าบ้านครับสุพรรณบุรีนะครับ ทีมของกุนซืออย่างอาเดบาโยกาเดโบครับการ comeback ในแมตช์ที่สามารถเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ได้สองประตูต่อหนึ่ง วันนี้นะครับทัพช้างศึกครับถือว่าการมาวินมาแล้วสองนัดนะครับวันนี้ครับจะ ชวดการใช้งานดาสุกิซาโตะนะครับแบ็กสายชาวฟิลิปปินส์ที่ติดใบเหลืองครบนะครับจะจะทำให้พวกนักเตะคนอื่นลงสู่สนามอย่างแน่นอนพวกฤทธิพรหวานชื่นนะครับดานิโลอัลเวสแล้วก็สุภวิทย์ล่มโพศักดิ์นะครับ ส่วนทีมทรูแบงคอกครับถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มร้อนแรงมากครับของโค้ชทศตวรรณศรีปานนะครับการวันนี้ครับจะไม่สามารถใช้งานพิรพัฒน์โนชยาที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆถือว่าลงสู่สนามอย่างแน่นอนนะครับพวกแฮมเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสแล้วก็วันเดอร์ลุยนะครับ เราลองมาดู line up ของนักเตะที่เข้าไปลงสู่สนามครับมาพบกันที่ฝั่งเจ้าบ้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับมาด้วยระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นแพทริกเดโต้นะครับกองหลังสี่คนคือกฤษณานนท์ ขออภัยครับกฤษดานนทรัตน์ ณัฐพลมาลพันธ์สุบรรณพัฒน์หญิงเกี้ยวแล้วก็นาราทิพย์เครือรัญญานะครับ คู่กลางเป็นรอราซิมีคาราบูเอนะครับราชนาถอรันไพโรจน์ครับสันนิพาตราชนิยมนะครับ สามประสานในบนคือฤทธิพรหวานชื่นดานิโนอัลเบสแล้วก็สุภวิทย์ร่มโพศักดิ์นะครับ ส่วนทีมแบงค็อกยูไนเต็ดครับมาด้วยระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็น ไมเคิลฟราวเซสกาดนะครับคู่กองหลังคือคริสตองโดมานูเอลทอมเบียเอวันตอนแล้วก็เจษฎากรขาวงามนะครับคู่กองกลางคือธิติพันธ์พ่วงจันทร์ปกเกล้าอนันต์แล้วก็วิสรุตอิมระนะครับ สามประสานในบนคือลุงรัตน์ภูมิจันทึกแฮเบอร์ตี้เฟอร์นิสแล้วก็วันเดอร์ลุยนะครับ ซึ่งถือว่าคู่นี้นะครับเรทเปิดมาที่ ทัพของทูแบงคอกต่อหนึ่งลูกโอ้โหซึ่งถือว่าทูแบงคอกน่าจะกำชัยได้อย่างต่อเนื่องเนื่องจากสภาพตอนนี้ครับทีมค่อนข้างแข็งแกร่งและครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับแต่สุพรรณบุรีถือว่าฟอร์มถึงแม้ว่าจะกระเตื้องมาเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่น่าจะต้านทานของทีมทูแบงคอกได้นะครับแล้วก็เรทออกมาเปิดที่หนึ่งลูกผมว่าทูแบงคอกน่าจะกระซวกทัพช้างศึกสุพรรณบุรีได้อย่างแน่นอนแบบไม่น่าผิดหวังนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางให้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Master Seed เอฟ ซี นะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับโยมาแน่นอนครับ ทูแบงคอกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม